ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชะเอมนะคะ ในช่องชาชาเอมค่ะ วันนี้นะคะชะเอมก็พาออสตินลูกชายมาเที่ยวนะ ที่ Indoor Playground ชื่อว่า Uptown Jungle ค่ะ เดี๋ยวจะมีบรรยากาศอย่างไรเนี่ย ตามไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็รอต่อคิวนะคะ ที่จะเช็คอินเข้าไปที่ Uptown Jungle นะ นี่ก็มีหลานชายนะคะแจ็ค say hi อันนี้ก็ออสตินนะคะ Birthday Boy hi นี่เด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในจะมีที่เล่นอะไรกันบ้างเนาะค่าส่วนค่าเข้านะคะช่วง weekend เนี่ยสำหรับเด็กก็จะตกประมาณ 21 เหรียญ 75 เซนต์นะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็จะประมาณ 10 เหรียญ 75 เซนต์แต่ว่าถ้าผู้ปกครองคนไหนไม่ได้อยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะ sign waiver ได้นะ สละสิทธิ์การเล่นไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์แต่ว่าถ้าวันธรรมดา weekday จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยราคาก็จะถูกกว่าหน่อยนะคะ ประมาณ 15 เหรียญ 75 เซนต์ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ลองแวะมาที่นี่ได้เนาะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราเตรียมรอเช็คอินซื้อตั๋วเข้าไปข้างในนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เดินเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนถุงเท้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มเล่นอันแรกนะคะ นี่ไปเดี๋ยวไปดูนะคะ นี่ตอนนี้ออสตินกำลังลงมาที่ท่อนี้ ว้าว good job ครับ You like it? It was scary?
Oh no!
Okay, hello, you fine. Yeah. I said cheese. Cute look.
That's coming.
อ่ะพี่แจ็คมาครับ One, two, go! Woo!
You guys want to go over there?
ไปเดี๋ยวออสติน go next one ลูกไปเอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นสไลด์กันนะคะ นี่ตอนนี้รอคิวอยู่นะคะ มาแล้ว ว้าว good job ครับ แล้วก็มาดูโซนด้านนี้กันบ้าง โซนด้านนี้เป็นโซนbouncing ไปดูครับ อ้าว ออสติน ออสติน say hi ครับ ไอ นี่ออสตินอยู่ตรงนู้น เด็กๆก็ชอบกันมากเลย ว้าว สนุกใหญ่เลยครับ Birthday Boy เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เด็กๆก็มาอยู่ที่โซน bouncing นะ ออสตินก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะ นี่ ไปไหนแล้วครับ มาแล้วนะคะนี่คนนั้น เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เด็กๆก็อยากจะไปโซนอื่นกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันว่า มีอะไรบ้างไปครับ Daddy เป็นยังไงคะ อะไรเนี่ยเหนื่อยไวแล้วกัน พี่นกโอเคแล้ว โซนฝั่งนี้โซนนวดนะคะ ป้านก ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ขึ้นมาโซนชั้นบนเนาะนี่ เป็นแนวโหนบาร์นะคะ Daddy ก็เหนื่อยแล้ว One, two, go. ว้าว good job ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Hurricane นะคะ Simulator สองหนุ่มจะเป็นอย่างไร ว้าว โอ้โห Hurricane สุดๆเลยค่ะ โอ้โห หน้าหมุนเลยค่ะ เอา Daddy go ด้วย เอาไปค่ะ Daddy พี่แจ๊คว่าไง จะเอาด้วยเหรอ ไหวเปล่า จบแล้วโห หน้าหมุนกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้มาอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็น Uptown นี่ TOT this way ลูก ไป อ่ะเนี่ย มาเลย Yeah, they have a jumping there. เย้นี่เนี่ยเป็นบรรยากาศนะคะนี่ ไปลูก go พี่แจ๊ค coming ลูก มาแล้วค่ะ ว้าว <laughs> You fine? Okay. แน่ One for jumper. <laughs> ว้าว One for each นะคะไป next one. <laughs> Good job.
2 hours later.
เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เชมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันเนาะถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครยังไม่เคย subscribe เนี่ยก็ฝากกด subscribe ให้ช่องของเชมด้วยเนาะเราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากจะให้เชมเนี่ยพาไปเที่ยวที่ไหนอีกในลาสเวกัสนะคะ ก็ leave คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เลยล่ะค่ะ วันนี้เชมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย